สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการเรียนรู้ Excel ในหัวข้อ SUMIF ที่มี S นะคะ ก็คือเป็นการ sum โดยมีเงื่อนไขมากกว่า 1 เงื่อนไขนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ ก็คือเรากำหนดตัวอย่างว่าเป็นตารางการขายโดยที่คอลัมน์แรกเป็นปี เป็นรหัส เป็นชื่อ เป็นแผนก แล้วก็เป็นจำนวนยอดเงินที่เราขายสินค้าได้นะคะ ตัวอย่างนะคะ เราจะให้หายอดรวมของแผนกนะคะ โดยที่รวมมาเฉพาะที่มีมูลค่ายอดขายเกิน 30,000 นะคะ อธิบายอีกครั้งก็คือถ้าแผนก A1 มียอดขายที่เกิน 30,000 อยู่ 3 ยอด ก็จะให้เอาเฉพาะยอดที่เกิน 30,000 นั้นมาซัมแล้วก็เอามาไว้ในช่อง I4 นะคะ ค่ะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ การใช้สูตร SUMIFS ใช่ไหมคะ ค่ะ เมื่อเราพิมพ์สูตรเสร็จเรากด Ctrl A ก็ได้นะคะ จะขึ้นตารางนี้มา เพื่อให้เราเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะคะ sum range sum range ก็คือไป sum ที่ช่วงไหน sum ที่ช่วงนี้ค่ะ เอาล็อกสูตรไว้ก่อนเลยนะคะ Criteria ก็คือโจทย์บอกว่าเป็นแผนก Criteria range ถ้า range เราก็ต้องเลือกแบบนี้ระยะเยอะๆ ไปคุมไว้นะคะ แล้วเราก็ F4 เหมือนเดิมค่ะ Criteria เมื่อกี้เราบอกแผนกตรงนี้ค่ะ ตามโจทย์ ต่อไป ตรงนี้จะเสร็จแล้วสำหรับคำสั่งแรกที่ว่าให้ซัมข้อมูลของแผนก A1 นะคะ ส่วน criteria ที่ 2 เมื่อกี้เราบอกว่าต้องมียอดขายเกินกว่า 30,000 criteria ที่ 2 ยอดขายค่ะ ใช่ไหมคะ ก็กด F4 เพื่อล็อก criteria ที่ 2 คำสั่งที่ 2 เราบอกว่ามากกว่า 30,000 เราก็ใส่มากกว่าหรือเท่ากับ 30,000 นะคะ ค่ะ จะเห็นแล้วนะคะว่าตัวเลขออกมาเป็น 137,150 บาท ใช่ไหมคะ เรารูดสูตรลงมาเราจะเห็นว่าแผนก A1 มียอดขายที่เกิน 30,000 อยู่ เท่านี้ แผนก H1 มีเท่านี้ แผนก S1 มีเท่านี้ เรามาตรวจทานคำตอบกันดีกว่านะคะทางผู้สอนนะคะได้ใส่สีไว้แล้วสำหรับตัวยอดขายที่มีมูลค่าเกินกว่า 30,000 นะคะ โดยใส่สีเขียวไว้ เรามาดูกันทีละแผนกนะคะ แผนก A1 นะคะ มียอดขายที่เกิน 30,000 อยู่ 2 ยอด ยอดรวมของยอดขายที่เกิน 30,000 เท่ากับ 137,150 ค่ะคำตอบก็ตรงกับตรงนี้นะคะ ส่วนอันที่ 2 ก็จะเป็นแผนก H1 แล้วกันนะคะ H1 จะมีอยู่ 2 ยอดก็คือยอด 57,890 กับ 32,300 รวมกันได้ 90,190 ซึ่งตรงกับฝั่งนี้ค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นการใช้เงื่อนไขวิธีหนึ่งนะคะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะคะ เราก็จะมาดูเงื่อนไขที่บอกว่าให้รวมยอดขายของพนักงานขายที่ชื่อกในปีที่เรากำหนดค่ะ เราก็จะต้องมีปีที่เราจะต้องหา มีชื่อพนักงานขายที่เราจะต้องกำหนดไว้นะคะ โดยเมื่อซ้ำในแต่ละปีก็ให้มาแสดงในช่อง I ตามนี้นะคะ เรามาดูการใช้สูตรกันเลยนะคะ sum if h ใช่ไหมคะค่ะ เราจะเห็นว่าช่องแรกถามว่า sum rank sum rank คืออะไร โจทย์บอกว่าให้หาจากยอดขาย เราก็คุมยอดขายเหมือนเดิมนะคะ กดล็อก rank ที่ 1 ที่เราต้องการยอดขายของนายกก็จะเป็นชื่อพนักงาน เราก็จะมาคุมที่ชื่อพนักงานนายกใช่ไหมคะ criteria คือนายก นายกอยู่ช่องนี้ H13 ใส่ตรงนี้ค่ะ อันนี้จบค่ะ ถามว่าให้เราซ้ำจากยอดขายของนายกเสร็จค่ะ ส่วนเงื่อนไขที่ 2 ในปีที่เรากำหนด ในปี criteria ของปีก็คือคอลัมน์ A นะคะ เมื่อเราคุมเสร็จเราก็ล็อกสูตรคอลัมน์ A แล้วก็ในปีที่กำหนด ปีที่เราให้หาปีแรก 2014 อยู่ในช่อง G13 ก็ใส่ G13 Enter ค่ะ เราก็จะได้ว่ายอดขายของนายกเฉพาะปี 2014 คือ 20,381 บาท 2015 ได้เท่านี้ 2016 ได้เท่านี้ รวมกันแล้วได้ 43,839 บาท ซึ่งทางผู้สอนก็ได้เช็คไว้แล้วนะคะว่าทั้งหมดโดยใช้สูตร SUMIF ว่าทั้งหมดยอดขายของนายกในตารางนี้ทุกปีรวมกันได้ 43,839 บาทค่ะ การใช้ SUMIF แบบมีเงื่อนไขก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือมีเงื่อนไขที่ 2มีเงื่อนไขมากกว่าที่ 1 ก็คือ 1 2 หรือว่าถ้าเรามี 3 เราก็สามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้ค่ะสำหรับคลิปนี้คิดว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการซ้ำข้อมูลค่ะ ติดตามในคลิปต่อไปนะคะว่าเราจะมีอะไรมาแนะนำให้ทุกท่านได้ทราบกันอีกเกี่ยวกับ Excel นะคะสำหรับคลิปนี้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ